กสทช.ตำรวจไซเบอร์ และกระทรวงดิจิทัล รู้ครับ โทรศัพท์เครื่องไหน มีการติดต่อในลักษณะ เป็นสแกมคำถามก็คือ จะจริงจังในการกวาดล้าง พวกอาชญากรรมเหล่านี้หรือไม่ เรื่องที่สองกสทช.ตำรวจไซเบอร์ และกระทรวงดิจิทัล รู้ครับ ว่าโทรศัพท์เครื่องไหน แทงพนันออนไลน์ โทรศัพท์เครื่องไหน มีการติดต่อในลักษณะ เป็นสแกม หรือ call center รู้ครับ คำถามก็คือ กสทช.กระทรวงดิจิทัล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะจริงจังในการกวาดล้าง พวกอาชญากรรมเหล่านี้หรือไม่ เพราะในระบบกดโทรศัพท์เนี่ย โทรศัพท์เครื่องไหนเข้าดูเว็บไหน โทรศัพท์เครื่องไหนจัดการเรื่องอะไรมีการโอนเงินอย่างไรรู้หมด สามารถที่จะเชื่อมต่อ เข้าไปที่ธนาคาร และก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ ไปที่บริษัท ที่เป็นเจ้าของคลื่นสัญญาณ เอ ไอ เอส True ดี แท็ก รู้ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ มีแอปธนาคารของท่านและการเคลื่อนไหวของแอปธนาคารของท่านมันเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลก ผิดปกติ มีเงินเข้ามีเงินออกมีเงินเข้ามีเงินออกมีการกระจายเงิน แล้วคลื่นโทรศัพท์ อยู่ในบริเวณใด อาณาเขตไม่เกินสามสิบตารางเมตรรู้ครับ ก็ไปจับสิ นี่ไม่ต้องใช้ซุปเปอร์บอร์ดเลยนะครับ ใช้สามหน่วยงานนี้ล่ะ หนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีทั้งตำรวจไซเบอร์มีทั้งตำรวจปอท สอง คณะกรรมการกสทช.ที่ควบคุมโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ สามกระทรวง ดิจิทัล สามหน่วยงานนี้ถ้าจริงจัง ในการกวาดล้าง อาชญากรรม ทางออนไลน์ทั้งหลายนี่ สำเร็จครับไม่ต้องใช้เวลานานเลยไม่เกินสามสิบวันเอาให้มันเกลี้ยงกสทช.รู้นี่ครับว่าตรงไหนใช้ โทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมกสทช.รู้กระทรวงดีอีรู้ตำรวจไซเบอร์รู้ ว่าตรงไหนมันใช้ ตรงไหนมีกิจกรรมทางออนไลน์ที่หนาแน่น ตรงไหน มีลักษณะเข้าข่ายว่า เป็นบัญชีม้า เช่นรับเงินมาก้อนใหญ่แล้วแตกออกเป็นเงินก้อนเล็กๆไปอีกหลายๆสิบบัญชีนั่นแหละคือบัญชีม้า รับมาหนึ่งก้อนแล้วก็แตกไปอีกยี่สิบสามสิบบัญชี ในเวลาไม่เกินหนึ่งหรือสองนาทีนะนั่นมันบัญชีม้า นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลจะต้องจริงจังในการทำการกวาดล้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถนะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสามารถของ สามสี่ หน่วยงานนี้ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกสทช.กระทรวงดิจิทัล และ ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกำกับดูแลธนาคาร เอกชนทั่วไป มีอำนาจในการจัดการได้อยู่แล้ว คำถามคือ จะทำกันอย่างจริงจังไหม จะตั้งศูนย์ปราบอาชญากรรม ทางออนไลน์ ครบวงจรขึ้น แล้วก็เอา สามสี่ หน่วยงานนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกสทช.ซึ่งคุมโอเปอเรเตอร์นี่เอาตัวแทนของโอเปอเรเตอร์มาด้วยแล้วก็ กระทรวงดิจิทัลแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่เอาตัวแทนของสมาคมธนาคารไทยมาด้วยมาอยู่ในนี้ละตั้งเป็น war room แล้วก็ดำเนินการ กวาดล้าง จัดการ ให้มันสิ้นซากไป นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลของท่านนายก รัฐมนตรีอนุทิน ต้องดำเนินการ ไม่ต้องไปตื่นเต้นครับจะกวาดไปแล้วไปจับถูกใคร จะถูกนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ หรือจะไปกวาดจับไปถึงคนที่อยู่ในครม.ก็ทำไปครับ เพราะ ประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้กับนายกรัฐมนตรีที่สั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้ ดังนั้นผมจึงต้องมีเรื่องฝากท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหา แรงงานเถื่อน ให้เอาขึ้นมา จากการเป็นแรงงานเถื่อนมาเป็นแรงงานถูกต้องให้มันครบได้ทุกคน อย่าไปกำจัดไว้ ว่าจะต้องลงทะเบียนได้เท่านี้ ให้เขาลงทะเบียนได้ทุกคน แล้ว เราจะได้รู้ว่ามันมีคนต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยจริงๆเท่าไหร่ และกรณีแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยที่กำลังแตกมาจากพม่าแตกมาจาก กัมพูชา เข้ามาในประเทศไทยนี่มันไม่ใช่อยู่กรุงเทพจังหวัดเดียวนะครับถ้ากรุงเทพเป็นแบบนี้ผมว่าเมืองใหญ่ๆนี่อยู่ทั้งหมดนะเชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก นี่ ภาคเหนือนี่สามจังหวัดหลักๆส่วนอีสานก็จะมีครับขอนแก่น นครราชสีมา ขอนแก่นทำไมมีเพราะกงสุลจีนอยู่ที่นั่น ที่ภาคกลางก็มีแหละครับตั้งแต่ระยองชลบุรี นี่จังภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด ภาคใต้ดูครับภูเก็ต สงขลา สุราษฎร์ เป็นจังหวัดที่เรา แก๊งอาชญากรรมสแกมเมอร์เนี่ยสนใจ ที่จะไปตั้งกลุ่มยิบยิบย่อยๆอยู่ รอบกรุงเทพก็อย่างที่พี่น้องเข้าใจตั้งแต่สมุทรปราการนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีเนี่ย หรือแม้กระทั่ง ฉะเชิงเทรา ก็จะมีกลุ่มเหล่านี้ไป ทำ ศูนย์สแกมแบบ ขนาดเล็ก ทำกันสิบคนยี่สิบคนเนี่ย เริ่มกระจายเต็มไปหมด แล้วก็ต้องกำชับนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองนั่นแหละ ถ้าจริงจังไม่ไปรับสวยเขารู้อยู่นี่ว่าเขามาทำสแกมตรงนี้ ถึงแม้ว่าไอ้พวกคนจีนพวกนี้ ไม่ได้หลอกไทยไปหลอกจีน แต่ถ้าเราไม่ปราบ เราก็จะเป็น ประเทศที่กลายเป็นศูนย์รวมของเหล่าอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลาย เราจะไปต่างอะไรกับ ประเทศเขมรนะ ใช้พื้นที่ของประเทศเรา ในการประกอบอาชญากรรมหลอกลวงคนทั้งโลก ดังนั้นวันนี้ก็ฝากนายกรัฐมนตรีอนุทินสองเรื่องนะครับ แล้วเราก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตจะได้ผลักดัน ให้การแก้ปัญหา ให้กับประเทศของเราประชาชนของเราประสบความสำเร็จ